อยากเป็นลูกรักของ TikTok ห้ามทำแบบนี้เป็นอันขาดเลยนะคะ นั่นก็คือการที่เราเข้ามาในแพลตฟอร์มของ TikTok แล้วก็มาลงคลิป พอเรียบร้อยแล้วเราก็กดออกจาก TikTok ไปทันทีเลย ถ้าแบบนี้ TikTok จะไม่ชอบนะคะ เรานะคะจะต้องเข้ามาลงคลิป เสร็จแล้วก็จะต้องมีการเลื่อนดูนะคะคลิปของเพื่อนๆ อาจจะเป็นคลิปที่เราชอบ คลิปตลก คลิปที่เราสนใจ หรือยังไงก็แล้วแต่นะคะ เราควรที่จะอยู่ในแพลตฟอร์มของ TikTok เนี่ยต่อสักอย่างน้อยสัก 15 นาทีก็ได้นะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ถ้าเราไม่ทำแบบนั้นเข้ามาลงคลิปแล้วก็กดออกไปเลย เขาก็จะคิดว่านะคะ TikTok จะคิดว่าเราเข้ามาเพื่อที่จะมาหาผลประโยชน์จากแพลตฟอร์มของเขาเพียงอย่างเดียวนะคะ โดยที่ไม่ได้เข้ามาสนใจ ไม่ได้เข้ามาดู ไม่ได้เข้ามาทำตามเงื่อนไขของเขาเลย ถ้ากรณีแบบนี้นะคะ TikTok ก็จะไม่รัก คำว่า TikTok ไม่รักก็หมายความว่าเขาก็จะไม่ดันคลิปของเรานะคะ คลิปนั้นก็จะทำให้มียอดวิวน้อย มีผู้ติดตามหรือผู้สนใจคลิปเราน้อยนะคะ แต่ถ้าเรามีการลงคลิป เรามีการไปดูคลิปของเพื่อน กดหัวใจให้กับเพื่อน มีการไปคอมเมนต์นะคะ ให้กับคลิปของเพื่อนๆ หรือกดแชร์ในคลิปที่เราคิดว่ามีประโยชน์หรือเราสนใจ หรืออาจจะเป็นคลิปตลกที่เราชื่นชอบนะคะ ถ้าแบบนี้ TikTok เขาก็จะ เพิ่ม engagement ให้กับคลิปของเราด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้น แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งการลงคลิปเราก็จะต้องลงคลิปสม่ำเสมอด้วยนะคะ ไม่ใช่วันนี้นึกอยากจะลงคลิปก็มาลงหายไปอีกทีเป็นอาทิตย์นะคะ หรือบางทีก็หายไปเลย หรือไม่ก็เข้าเข้าออกออกนะคะ อยากจะเล่นบ้างไม่เล่นบ้างนะคะสำหรับคนที่อยากจะมาสร้างตัวตนใน TikTok นะคะ เราจะต้องมีการลงคลิปให้สม่ำเสมอด้วยแต่ถ้าใครคิดว่าไม่เป็นไรเข้ามาใน TikTok แค่มาดูเพื่อนๆเล่นแค่มาดูคนอื่นเขาสนุกสนานเฮฮาแบบไม่ได้จะมาสร้างตัวตนอะไรโอเคอันนั้นก็ไม่ว่ากัน <laughs> แต่สำหรับคนที่ต้องการจะมาสร้างตัวตน ต้องการจะมาเป็นดาว TikTok ต้องการจะมาดัง ต้องการจะมาปัง หรือเอาง่ายๆต้องการที่จะมาหารายได้จาก TikTok นะคะ เราจะต้องทำให้ TikTok รักเราด้วย ดันคลิปของเราด้วย แล้วก็สร้าง engagement ให้กับคลิปของเรามียอดวิวเพิ่ม นั่นก็จะเป็นที่มาของ รายได้ของเราต่อไปในอนาคตนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนค่ะ บ๊ายบาย